สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราพามาเดินเล่นในสวนสาธารณะใกล้บ้านนะคะ พาทุกคนมาดูมาชมบรรยากาศในฤดูใบไม้เปลี่ยนสีและใบไม้ร่วงนะคะ และหน้าหนาวก็ใกล้เข้ามาเต็มทีแล้วนะคะ ใบไม้หลากสีแบบนี้มีให้ชมปีละครั้งเท่านั้นนะคะ ตามเราเข้ามาชมกันเลยค่ะทุกคน เรามาวันที่ฝนตกพอดีนะคะทุกคนก็ได้บรรยากาศไปอีกแบบหนึ่งนะคะ การเปลี่ยนสีของใบไม้นั้นเกิดจากการเปลี่ยนแปลงของฤดูกาล เป็นกลไกทางธรรมชาติเพื่อลดการใช้พลังงานและเพื่อความอยู่รอดของต้นไม้นะคะ โดยปกติในใบไม้นอกจากจะมีสีเขียวหรือว่าคลอโรฟิลล์แล้ว ที่ทำหน้าที่ดูดกลืนแสงอาทิตย์เพื่อไปใช้ในการสังเคราะห์แสง และยังมีสีอื่นๆ เช่น แคโรทีน ที่ทำให้เป็นสีเหลืองและก็สีส้มนะคะ ในบางชนิดจะมีแอนโทไซยานิน ใบจะออกเป็นสีแดงและสีชมพู ฤดูใบไม้ร่วงหรือว่า Autumn อากาศเริ่มเย็นและกลางวันจะสั้นกลางคืนจะยาวนานนะคะ แสงแดดก็จะน้อยลงตามลำดับ ส่งผลให้ใบไม้หยุดสร้างอาหาร เม็ดสีของคลอโรฟิลล์ก็จะแตกลงเป็นส่วนเล็กๆนะคะ สีเขียวของคลอโรฟิลล์จะจางลง สีของใบจะถูกแทนที่ด้วยเม็ดสีอื่นๆนะคะ เช่นสีเหลือง สีส้ม หรือว่าสีแดง ส่วนในแต่ละปีของใบไม้ก็จะไม่เหมือนกันนะคะ แล้วแต่สภาพอากาศในแต่ละปีนั้นๆด้วยค่ะ ในส่วนของใบไม้ร่วง ฮอร์โมนออกซินในต้นไม้เกิดการเปลี่ยนแปลงจากกลางวันสั้นลงกลางคืนยาวนานขึ้น อุณหภูมิในตอนกลางคืนลดลงทำให้ใบไม้ผลิตฮอร์โมนออกซินลดลงนะคะ ทำให้ผนังเซลล์ของใบไม้แตกหัก ขาดการเชื่อมต่อกับกิ่งไม้หรือว่าต้นไม้ในที่สุดก็ร่วงลงสู่พื้นดินนะคะ แต่ข้อดีของใบไม้ร่วงก็คือ ต้นไม้ยังรักษาความชุ่มชื้นไว้ในลำต้น แล้วก็ใช้พลังงานน้อยลงค่ะ ทำให้ต้นไม้ไม่เหี่ยวแห้งและโค่นล้มง่ายจากลมพายุอีกด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมช่อง Thai in Scotland นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจดีๆให้เราทำคลิปต่อๆไปเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะ